สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แม่ปุ้ยจะพามาชมต้นมะเขือเทศพันธุ์เนื้อ แบบลูกใหญ่ๆที่มีเนื้อเยอะๆ แม่ปุ้ยลองเพาะเอง ปลูกเอง พยายามประคบประหงม ตอนแรกก็ตอนที่ตอนที่เพาะเมล็ดนะ มันก็ขึ้นงามเลยนะ แล้วเราก็คอยดูมันมาเรื่อยๆ อ่า พอได้สักเดือนครึ่งสองเดือน ทำไมมันแคระแกนอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้นะ แล้วมันก็เริ่มเหลือง ใบมันเริ่มเหลือง เพราะว่าแม่ปุ้ยเอาไว้ เอ่อ ตรงร่มๆไง ไม่ได้เอาออกมาแดด กลัวมันจะตาย เพราะเราเพิ่งปลูกครั้งแรกใช่ปะ เราก็เลยเอาไว้ตรงที่มันร่มๆ แล้วมันก็เริ่ม เริ่มที่จะใบเหลือง เหลือง เหลือง พอไปอ่านเจอเขาบอกว่า เอ่อ สัก สักเดือนสองเดือนเนี่ยมันจะชอบแดดจัด เราก็ลองดู แล้วก็เอาออกมาไว้ตรงที่ข้างนอก นอกชายคาที่มันมีแดดนะเนาะ ก็ช่วงแรกๆมันก็ยังเฉยๆอยู่นะ เหมือนมันมีชีวิตเลยอะ แล้วสักพักหนึ่ง เกือบเดือนหนึ่งเนี่ย มันก็โตขึ้น มันก็เหมือนกับมีชีวิตชีวาขึ้น มันต้นใหญ่ขึ้นน่ะ มาดูกัน แม่ปุ้ยปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือน พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้ว นี่ก็สองเดือนกว่าแล้ว วันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูต้นมะเขือเทศพันธุ์เนื้อกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปปลูก ก็มันแพงอะเนาะ พันธุ์เนี้ย ซื้อเคยตอนที่ซื้อมากินนะสี่ลูกนะ สี่ลูกห้าสิบกว่าบาทอะ เราก็เลยจัดการลองเพาะเองซะเลย ก็จะพยายามประคบประหงมจนมันออกลูกนะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไง อันนี้นะคะ ที่ปลูกวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปีที่แล้วนะคะ เริ่มงามแล้ว ตอนแรก ตอนแรกก็ต้นแค่เนี้ย อันนี้ อันนี้เพาะเม็ดใหม่ขึ้น ตอนแรกนึกว่าอันนี้จะตาย เราก็เลยเพาะเอาเม็ดมาเมล็ดมาใหม่ อันนี้ของใหม่ นี่ นี่เพาะทีหลัง แต่ว่าชุดนี้เพาะเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว มันก็เริ่มงามขึ้นเนาะ ตอนแรกแกรนไม่ยอมโตสักทีนี่ มาดูนะคะ อันนี้ด้วย อาจจะ อันนี้ก็เริ่มงามแล้วนะคะ นี่ ใบ อันนี้ใบ ใบ ใบแรกมัน ใบแรกของมันเลย ยัง ยังไม่หลุด เพาะไว้หลายกระถางเลยค่ะ นี่ก็เริ่มงามละ เริ่มทรง ทรงเริ่มเข้าท่าแล้ว ตรงนี้มีสามกระถางค่ะ ตรงนี้มีอีกสองกระถางนะคะ รวมทั้งหมดเป็นห้ากระถาง เรามาดูอันนี้จะงามหน่อย นี่ เนี่ยทรงเริ่มสวยขึ้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างงามแล้วค่ะ อันนี้ท่าทางจะรอดแล้ว ท่าทางจะได้กินนะเนี่ย อันนี้ อันนี้ เนี่ย อันนี้ปลูก ปลูกเดือนพฤศจิกายน อันนี้ปลูกใหม่ ต้นเดียว ต้นเดียวที่เอาเม็ดมาเพาะใหม่ เพราะว่ากลัวอันนี้มันจะไม่รอด ไงคะ ดู ดูท่าทางเข้าท่าแล้วเนาะ เอามาโดนแดดมันจะเขียว ตอนอยู่ในร่มนะ มันจะไม่เขียวอย่างนี้แล้ว มันจะเริ่มเหลืองเหลืองเหลืองจะตายเอา อันนี้ก็เริ่มต้นใหญ่ขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะ โอ้ต้นนี้เริ่มใหญ่แล้วเนี่ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปเป็นทรงงามละ อันนี้ อันนี้ อันนี้ปลูก อันนี้เพาะใหม่ เพราะกลัวอันนี้จะตาย อันนี้ของเก่า ของเก่า ของเก่า ต้นนี้เกือบตาย ประคบประหงมมางามขึ้นแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ใส่แต่เปลือกไข่ อันนี้เพาะ เพาะเมล็ดพริกค่ะ นี่ เริ่มงามแล้ว เพาะได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเนี่ย พริกชี้ฟ้า เดี๋ยวนี้ผักแพงอะไรก็แพงไปหมดเลย เราก็เลยพยายามที่จะปลูกเอง อ้าว คอหักหรือ ไม่ใช่ นึกว่าคอหัก นี่ค่ะ ปลูกพริกเดี๋ยวให้มันโตกว่านี้ก่อนแล้วเราก็จะแยกกระถาง พริกนี่เพาะไม่ยากหรอก เอาเมล็ด เอา เอา เอาเม็ดพริกสดๆอ่ะ หว่านไปเลย ใบเตยที่เอามาปลูกก็เริ่มโตแล้ว มีใบเตยติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ ถ้ามันโต ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็เอาใบมันไปไว้ในห้องน้ำ มันจะดับกลิ่น มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของใบเตย ใบมันแล้วก็เอาไปต้มน้ำกินได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ